ได้เวลาที่พระเดชพระคุณจะแสดงธรรม นะครับ หลายท่านก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับพระเดชพระคุณวิสุทธิปทุมากรนะครับเจ้าวาดวัดโนนสว่าง ปัจจุบันนะครับ ท่านรักษาการ เจ้าคณะอำเภอศรีครับพี่น้องครับ วันนี้ท่านให้ความเมตตาจากทางเจ้าภาพ มาแสดงธรรม สำหรับผู้ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพกันเทศก็ มาใส่ลงที่บาตรนะครับ เป็นการร่วม ธรรมะให้ทานธรรมะเป็นทานกับทางเจ้าภาพนะครับ ใส่ลงที่บาตรนะครับ ก่อนฟังธรรมก็จะบูชาพระไตรครับเรียนเชิญตัวแทนท่านเจ้าภาพหนึ่งท่านครับ บูชาพระไตรครับ ทุกท่านกราบ ใจบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาป